ของดีมาแล้วนะครับ ตัวนี้ ใครสั่งไว้ผมจำไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ตัวนี้ก็สภาพโดยรวมสวยนะครับ อันนี้คือแผ่นที่ปิดนะครับ ปิดไว้มันจะเป็น เป็นจะบอกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรพวกนี้นะครับ อ่า ตัวนี้ต้องบอกก่อนมาครบชุดนะครับ หนึ่ง ก็จะมี ที่จิ้มเฉพาะจุดนะครับ นี้เป็นที่จิ้มเฉพาะจุด อันนี้เอาไว้หนีบข้อมือกับมือนะครับ ตัวนี้ไว้ไว้ต่อพ่วงกันนะครับ ไว้ต่อพ่วงกันกับชุดนี้ แล้วก็มีที่แปะนะครับ ย้ำมีที่แปะให้อีกต่างหากสำหรับใส่นะครับ เห็นไหมครับ จะมีช่องนี้ ส่วนอันนี้ช่องสำหรับจี้ตามจุด อันนี้เป็นแผ่นแปะ อันนี้เป็นสำหรับเราใช้งานด้วยเท้านะครับ แล้วก็มี ที่กดจุดมาให้อีกหนึ่งชุดนะครับ แบบโดยตรงๆนะครับ ไม่ได้โค้งแบบอีกหนึ่งตัว นะครับ ก็ เริ่มใช้งาน ถ้าสมมติเรา ใช้งานนะครับ เราก็กดนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันก็จะเริ่มติดแล้วนะครับ ให้เราเลือกนะครับ Input เลือก เดี๋ยวเปิดได้นะครับ เพราะจริงๆเปิดมันก็จะเห็นชัดนะครับ อ่ะ เลือก Input นะครับ ว่าจะเอา จี้จุด หรือเป็นแผ่นแปะนะครับ หรือจะเป็นเท้า พอเราเลือกเท้านะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งมันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็เลือกความแรงได้นะครับ นี่ นี่คือเลือกความแรงนะครับ ของความถี่ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดเหมือนกับว่า ทุบกระตุ้นอะไรเงี้ยครับ เนี่ย พวกเนี้ยค่อยแรงอะไรพวกเนี้ย เร็วอะไรเงี้ย เราก็ปรับได้นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ปรับ นี่ครับ เราปรับได้ หนึ่ง มันก็จะขึ้นไม่เต็มฝ่าเท้า อ่า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า อันนี้สิบคือศูนย์ นะครับ ศูนย์ก็คือเต็มฝ่าเท้า เสร็จแล้วเราก็ อ่า เดี๋ยวนะ อันนี้คือเป็นฮีตเตอร์นะครับ นี่เปิดฮีตเตอร์ที่ฝ่าเท้าได้นะครับ พอเราเริ่มเสร็จปุ๊บ เอ่อ เดี๋ยวนะ เราก็ต้องกดทำงาน เอ้า นี่ปิดละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขาลืมละ เลือก Input เสร็จ เลือกนี้ อ่า เลือก step อ่า ลองเลือก step ในฮีตเตอร์ นะครับ นี่ เสร็จแล้วนะครับ อันนี้เขาก็จะทำงานแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนโหมด อ่า ที่ฝ่าเท้ามันก็จะขึ้นเป็นตุ่มอย่างนี้นะครับ เป็นจุดสีแดงๆนะครับ นี่ครับ นี่เป็นฮีตเตอร์ เปิดปิดได้นะครับ นะครับ สภาพโดยรวมสวยนะครับ แล้วตัวนี้ใช้ดีมาก ต้องบอกว่าใช้ดีมากนะครับ ใครหาอยู่ให้ไวนะครับ ย้ำให้ไว ก็ประมาณนี้นะครับ